สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่และน้องพรนะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่ห้าง Central Eastville นะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะจะพาเวลตี้มาเที่ยวอีเวลตี้อยู่ข้างล่างนะแล้วก็ลิชชี่นะคะ เนื่องจากว่าห้างนี้นะคะ ก็เป็นห้างที่สามารถพาน้องหมามาได้เนอะน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตดิตรงเนี้ยแถบข้างล่างเนี่ย จะมีหมาเดินอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าที่นี่เขา open มากเลยสำหรับหมานะคะ แล้วก็จะมีโซนที่แบบว่าหมาสามารถเดินได้แบบอย่างรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะคะ วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาที่ไหนพ่อร้าน Greyhound เนาะร้าน Greyhound ก็อยู่โซนที่สามารถพาน้องหมามาเดินมาวิ่งได้นะคะ ซึ่งวันนี้เมนูที่เราจะสั่งเราคือมีข้าวมันไก่ แล้วก็ข้าวผัดกะเพราปลาสลิดซึ่งเมนูข้าวผัดกะเพราปลาสลิดเป็นเมนูที่เจนนี่ชอบมากๆ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาก็ ไม่ค่อนข้างรสชาติแบบว่าไม่เผ็ดมากแล้วก็มันมีน้ำซุปด้วยไงเราชอบตรงที่มีน้ำซุปด้วย แต่ว่าเมื่อเพื่อนๆมาถึงที่นี่นะคะ เมื่อสั่งอาหารเสร็จแล้วค่ะ เขาจะมาเสิร์ฟด้วยอันนี้ก่อน เขาจะเสิร์ฟด้วยขนมปังนะคะแล้วก็เสิร์ฟด้วยเนยเนอะระหว่างรอนะคะ แต่ว่าที่อยาก พาโอ้ได้ยินเสียงลิชชี่ไหมเนื่องจากว่าที่นี่น้องหมาเยอะน้องหมาน้องแมวเยอะอาจจะได้แบบว่าสัมผัสบรรยากาศแบบว่าเสียงหมาเห่ากันนิดหน่อยนะคะ ที่นี่แอบบอกเลยว่ามีหมาน่ารักน่ารักหลายสายพันธุ์มากบางสายพันธุ์เจนนี่ก็เพิ่งเคยมาเห็นที่นี่อย่างหมา Greyhound อะเมื่อก่อนแบบเคยเห็นแต่ในรูปเนาะวันนี้เห็นตัวจริงขาเล็กมากๆเลยว่าเดี๋ยวถ้าเขาเดินผ่านมาอีกนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นี่นะคะเป็นขนมปังร้อนๆนะคะ ที่เขามาเสิร์ฟให้เราระหว่างที่ เราอาหารนะคะ มีเนยด้วย อบมาร้อนมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ เรากำลังทานเนยกันอยู่นะคะ นี่เราแหวกเราทานเนยอยู่ นี่นะคะ ก็พอดีวันนี้เรามาทานกันทั้งหมด3คนนะคะเขาก็จะมีขนมปังมาให้เรา3ชุด ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ เมนูแรกที่เจนนี่ชอบมากๆก็คือ ผัดกะเพราปลาสลิดนะคะ มาเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทานกันนะคะ ชอบมากเมนูนี้ ก็คือตรงนี้นะคะ ในข้าวผัดปลาสลิดนะคะ เหมือนผัดกะเพราแต่ว่าเป็นคลุกอะ ผัดกะเพราที่คลุกใบกะเพราลงไปเลยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบข้าวราดนะคะ แล้วก็ในนี้นะคะเขาก็จะใส่เนื้อ ปลาสลิดลงไป ในกะเพราเลย อร่อยเหมือนเดิมชอบมาก ปลาสลิดที่นี่นะคะ นอกจากว่าเขาแบบจะคลุกไปในข้าว กะเพรานะคะ ก็ยังมีเสิร์ฟข้างๆให้ด้วย ก็คือเป็นปลาสลิดทอดนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับ น้ำซุปนะคะทานคล่องคอมาก เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เจนนี่นะคะมา Greyhound ทีไรต้องมีเมนูนี้ทุกครั้งเลยนะคะ รสชาติของผัดกะเพราที่นี่นะคะไม่ได้รสจัดมากนะคะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ได้แบบสายทานแบบว่าเผ็ดมากนะคะก็คือสามารถทานได้เลย เดี๋ยวเรามารออีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เราสั่งไปคือข้าวมันไก่ไหหลำแต่ว่าเมนูนี้เจนนี่ไม่เคยสั่งนะไม่เคยสั่งที่นี่เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าหน้าตาของที่นี่เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดูกัน เมนูถัดไปนะคะที่เจนนี่ได้สั่งมานะคะเป็นเมนูที่เจนนี่ยังไม่เคยสั่งเลยเพิ่งมาสั่งที่นี่ครั้งแรกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกค่ะก็คือชอบกิน ข้าวผัดกะเพราปลาสลิดมากเลยนะคะอันนี้นะคะชื่อเมนูว่า ข้าวมันไก่ไหหลำนะคะน้ำจิ้มเขาจะมีให้เลือกอยู่3อันคล้ายๆเหมือนน้ำจิ้มสิงคโปร์เนาะ นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบออกเปรี้ยวๆไหมเดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้คือเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้เป็นแบบสไตล์ เต้าหู้อะเหมือนที่เรากินข้าวมันไก่กัน อันนี้ก็คือเป็นซีอิ๊วดำ ออกหวาน เดี๋ยวขอทานอันนี้นะคะ ขอทานแบบว่าที่เป็นน้ำจิ้ม เหมือนที่แบบ เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนาะ ไข่นิ่มมาก เนื้อไก่นิ่มมาก เขาเสิร์ฟมาคู่กับอะไรเนี่ยเป็นขิงปะ เขาเรียกอะไรขิงปะคะขิงดองเนาะ ใช่ใช่ขิงดอง เสิร์ฟคู่มากับขิงดองตัดกันได้ดีมากแล้วก็ ตัวข้าวมันไก่อ่ะเขามีน้ำราดเหมือนข้าวมันไก่สิงคโปร์เลยนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ มีน้ำราดเลยค่ะเนี่ยน้ำราดเหมือนข้าวมันไก่สิงคโปร์อ่ะเขาจะมีน้ำราดด้วย รสชาติ เหมือนกินข้าวมันไก่สิงคโปร์มาก ไก่นุ่มมาก เดี๋ยวลองน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งนะคะ เนื้อไก่แน่นแต่นุ่มส่วนตัวข้าวนะคะมีความฉ่ำ ฉ่ำ ฉ่ำแบบเหมือนแบบเขาคลุกด้วยน้ำมันใช่ไหมคะมันเป็นความฉ่ำที่ไม่ได้มันนะคะแต่ว่าสัมผัสได้ถึงว่าข้าวเป็นข้าวใหม่ที่มันเพิ่งหอมแบบหุงใหม่เสร็จๆอะ หอมมาก ในข้าวอะ เหมือนเขาใส่นอกจากกระเทียมนะเขาใส่ขิงด้วย ข้าวแบบอร่อยเนื้อฉ่ำ นี่ค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ก็ขอ รีวิวนะคะร้าน Greyhound ให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจนนี่ขออนุญาตไปทานต่อเลยเนื่องจากว่าส่งเมนูที่สั่งมานะคะเป็นเมนูที่ทานง่ายๆแต่การันตีความอร่อยแน่นอนนะคะวันนี้เจนนี่กับน้องพอนะคะขออนุญาตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาทานกันนะคะอร่อยมากเลยค่ะ